มื้อนี้เฮาสิจุคาเขียงพี่น้อง เขาหาพวกใส่ร่องยางหาผู้ใดใส่บาตรแล้วขอซื้อเพิ่นเนี่ย หาขอซื้อโลด ผู้ใดใส่บาตรแล้วมีกองข้าวขอซื้อเพิ่นโลด จุครับ สิจุ หั่นเลยครับ หั่นเลย นี่ละ แจ่วพี่น้อง โอ้ เหี่ยบ่ ผักซอยนำเด้อ เอาบ่าวเอ็ด โอ้ย ได้แจ่วขั้นเทพมา เฮาสิจุคาเขียง ไอ้พ่อใส่ไปหามา พ่อได้อยู่ดอก มันมีข้าวนำตัว ผู้กินข้าวก็กินไป ผู้กินเหล้ามากินเหล้าก็กินไป ตัวเฮามากินข้าวก็กินข้าว ซอยผักใส่น้ำ เหี่ยความหลายอยู่บ่ บ่าวเอ็ด ความหลายอยู่บ่ ความมั้ง ละเฮ็ดมาให้งามๆเลย ซอยผักใส่บาตรพี่น้องเอ้ย แจ่วขั้นเทพกำลังสิร่วมหุ้นกับบ่าวเอ็ด ฮะ
ย่อยบ่ลง
ต้วยเบิ่งบ่เสียนั่นน่ะ เอาบ่วงต้วยเบิ่ง
เฮ้ย แจ่วเพิ่นก็สุดยอดแล้วนี่
บ่าวเอ็ด คันบ่าวเอ็ด คันบ่าวเอ็ดนี่ย่องบ่ธรรมดาดอกบ่าวมีนะ ซอยแล้วนะครับเนาะ แม่ออกบ่าวเอ็ด ผู้บ่กล้ามาชิดใกล้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิจุกินให้เบิดเลยว่าซั่น เหลือแต่หลายถ้วย อยากฮู้คือกัน ผู้น้อยๆกล้ากินเบิดเพราะขาโอ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เอา จุละถ้าเอานำเพิ่นเด้อ นั่น เขาก็ได้มาแล้ว เอาห้องของดีๆเนี่ย บ่ใส่อย่าไปจำผู้เดียว <laughs> มา เข้ามานั่น เพิ่นเอาให้แล้ว ย่างเข้าไป
คือไปนำผู้บ่าว
ห่วย บอกแล้วเทียเทีย บอกว่ามี
เอา
เปิดเฟซเบิ่งเลยเด้อ
พี่น้องผม จุคาเขียง ซอยแบบจานเขาบ่ต้องใส่เนาะครับเนาะ แม่ออกเฮา ส่วนที่ดีที่สุดแล้วจัดให้นี่ละพอยที่สุดแล้วว่า นั่น นั่น สุดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง สุดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว การใส่มีดใส่ไม้ของเรา บ่าวเอ็ดบ่ควรจะมีปัญหากับเราเด้ การเบิ่งการใส่มีดของเราแล้ว อาจสิถืกแยกชิ้นส่วนได้เจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว เฮียเป็นผู้ใส่มีดใส่พร้าเก่ง ขายปลาขายซี้นขายหมูนี่ บ่มีบ่อยากต่อเฮียมันเลยเป็นตาย้าน ไป
นั่นแหละ ได้ล่ะ
เอาบั้งใหญ่โลด คันหลายคนปานนั้น
จังว่า
เออ บั้งน้อยมันพอคะนิ่ง เอาอีหละ ถือเอานาง
มันบ่ได้
ไป สิให้ประเดิมแจ่วให้เด้เดี๋ยวนี้ มานี่เลย เอาถือ จับแจ่วลงไป ตุ้ยลงไป หันหน้ามาทางนี้ จัดไปพี่น้อง บู๊ ของแท้เว้ย
เปิดเบิ่งแชทเด้อ
ของแท้เว้ย ของแท้เว้ย แก้วพี่น้อง นะไป มีทุกส่วนที่ขวางหน้าพี่น้อง มีทุกส่วนที่ขวางหน้า
เอาแม่เนี่ย
เลียด เพีย ของดีทั้งนั้นพี่น้องผม
นี่เนี่ยต้มเนี่ยอ้อมนี่
เอามาจวดน้ำกันเด้อคุณพ่อเด้อ
เนี่ยต้มเนี่ยอ้อมเอาไปต้มมันเปื่อย
เอาให้บ้าวเอียดจัดไป
นั่นน่ะต้ม
อ่ะ
เออไปต้ม
เฮ้ยแกบอกว่าลืมเอากระเทียมมาให้เจ้า บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวยังไปกำเอาเลยก็ได้เด้อ เรื่องกันเจียนกัน บ่าวเอียดเพิ่น คือคันเฮาเข้าใจกันเฮาต้องซ้อมเด้พี่นะเพิ่นมักจังไดบ่มักจังไดให้เอามาบ่าวเอียดมักผัก มันสิซอยผักใส่
มีแก้ววะ
โอ้ยก็ตั้งเสียงๆเนี่ยคุณพ่อ มันไทยเข้าไปบ่ได้ มันมีเหล้ามันไทยเข้าไปบ่ได้
บ่มีเอาบ่มีแก้วบ่
เด้ทางข้างก็ได้ดอก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นจังไดเจียวตุยตุยพี่น้อง
ฮะ เหนียวดีว่ะโอ้
เจียวตุยตุย
เหนียวดีว่ะ
ย่างไปกินนี่นี่ไปเอาฝุ่นแบบ
นี่
เอานี่ละ
ซีมแก้วนะ
เกี่ยว
เอาไป
ผมเลย สุดยอด
อ่ะ ตับ3ใส่30จิบอยู่ใส่คันเทน่า ตับอันนี้คันเทน่าแม่นบ่นี่บ่เยอะ
แม่นแม่น
กับตับอ่ะ
30 กีบนี่เด้
เอาใส่แก้วนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้อง จัดไปมา จัดไปบ่าวเอ็ด มันมีข้าวนก
จังไดบัด
พันเบิ่งพัน
แก้วเด็ดครับ
อืม
แก้วเด็ด
พัน
แก้วเสียบได้เลยเดี๋ยวจะได้เปิด ขายแก้ว
น้ำกันน้ำกันก็บ้าเยอะน้ำกันพี่น้อง
กันกินเนี่ยคันบ่ขมก็บ่แซ่บ
เขาอยู่ร่วมหุ้นกัน
คันขาดดีนี่ บ่แซ่บเลยลาบ
บ่แซ่บแล้ว อิหยัง
อืม อืม อืม
เฮียเด้อเฮียเด้อ
ที่บ้านบ้านเห็นมาอยู่
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
เป็นไงผมดีครับบ่
มาคุณว่า
เออพักก็พอเลยเลยกระถางครับ
ไปง่ายดีแต่ว่า
ใช่นี่ก็ได้ ใบ เพิ่นเอาหยังแซงขึ้นมา
คมมาขึ้น ขี้ง่วงเลยมัน ขี้ง่วง
เอาจูเข้าไป ยามมื้อเช้า แดดแอมแซม แก้หนาวท่ามกลางบรรยากาศ14ถึง16องศาบ่าวเอียดบอกไม่ย่านว่าท่านพี่น้อง ไม่กลัว ของ คน
ขอบคุณบาท
มันจม
ขอบคุณบาทบ่
วงน้ำตา จวดจัดไป
เลือดนี่
บรรยากาศแนวนี้
บ่ได้สมน้ำ
เอาเบียร์ เพียพ่อปะ
บ่บ่เที่ยวหลายเอามื้อ
บ่หลายบ่เป็นหยัง
ที่มา
มันเบิด เอา จะกินหยังเนี่ย
ของพี่บ่มีในโลก
ครับ จัดไป เอา เอา
เนี่ยผู้บ่าว
ฮะ
เขาก็สีขาวเหรอ
ผู้บ่าวเพิ่นกะขายลูกชิ้นเนาะ แต่ว่าเฟซมันบ่เปิดจักเทื่อจ้ะ
เป็นพยานความฮักสองเฮา เอาจัดครับ จัด จัด เอาเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง
กินเสร็จแล้วก็ไปกินยาถ่ายพยาธิเด้อ
ฮะ
กินเสร็จแล้วกินยาถ่ายพยาธิเด้อ
กิน ข้อยก็กินอยู่นี่
กินท้ายรถ กินจุ กิน หรือว่าบางมื้อเฮาก็อาจสิลาบ บางมื้อเฮาก็อาจสิก้อย หรือบางมื้อเฮาก็จุสดๆ แนวนี้พี่น้อง บรรยากาศท้ายรถข้างเขียงซี้น เป็นบรรยากาศที่มันสุดยอดอยู่แล้ว จัดไป เอามาคุณพ่อ เข้ามา พ่ออาจารย์เพียถามว่า บ่ามี กินอันนี้เปิดบ่ กินซี้นเปิดบ่ เปิดพี่น้อง จะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ พี่น้องมักกิน กินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็กินนะ
กินเนื้อไผว่าเปิดบ่ เปิดอยู่ในห้างเสีย
เปิด เปิดยังไงกล้าว่า เฮ้ย ใครเอาเปิดก็
คันได้กินเลี้ยนข้ามบ่อยากอีก
เขา
เป็นบางเทื่ออยู่ปะ เป็นบางเทื่ออยู่ ถ้ามันคิดอยาก
เขา น้ำไหลแซ่บน้ำนั่นจุ
มันแบบว่ามันกินยามไหนมัน
ก็คือจัง
ก็พอกินอยู่
คือยังพอกินอยู่ติ
แม่น อ่ะ
อาหารหลัก แต่พ่อแต่แม่พากินเกิดมา
ว่าสมัยนี้กี่ก็เฮ็ดเป็นตองเนาะ
สมัยแต่ผู้เฒ่าฆ่างัวนี่ทั้งซอยหย่ำไปนำ ทั้งฆ่าปาดไปนำเด้
อันนั้นแบบว่าอันเนี่ยก็ อันงัวเฒ่าตายพันวะ
ฮะ
งัวเฒ่าตายก็แบ่งปูดกัน
เออ แต่กี้งัวเฒ่าตายเขาเจ้าปาดเอาแต่จังไงกับเอาแต่ขาแต่เนื้อมันซั่นเลย โครงมันฝังเลย สมัยแต่เก่า คือมื้อนี้เอาเบิด บ่ได้จ่งไว้จักแนว
บรรยากาศซอยใส่ถุง ถ้วยจานเฮาบ่ต้อง กินกันจังซี่แหละพี่น้อง กับทีมงานยามมื้อเช้ามาโฮมกัน นอนหนาวเฮาก็มาโฮมกัน พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน กินบักสองซาวแจ้จักหน่อย แล้วก็จุซี้นไป ความสุขสิหาบ่ได้ดอกพี่น้อง ตายไปก็อย่าไปเสียดายเท่าชีวิตบาดนี้ ให้เฒ่าแก่ซะก่อนดอกหว่าพี่น้อง เฒ่าแก่มา อีหยังของแท้ สิใส่อีกบ่ เอา
เออ มันบ่ขมปานใดคือว่านั่นล่ะ บ่ขมปานใดเด้นี่ เล่มเบิ่งล่ะ
บีเบิร์ด บีเบิร์ด บีเบิร์ด
หรือว่าบ่
ไอ้พวกใส่กัดก้นดูดโลดนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
ของแท้พี่น้อง ของแท้ ของแท้
กัดก้นดูดโลดกัน เดินนี่มันเศร้ามากกับตาติดท่านละเว้ย มันขมหลาย
บ้า
คือบ่ลงล่ะ
บ่ออกว่ะ
แม่นบ่นี่
ออกนั่นล่ะของแท้
เออ
คนใส่
เหนียวตุ้ยตุ้ย
เยี่ยมเบิ่ง
เหนียวตุ้ยตุ้ย ย่างเด้า ย่างเด้า แนวนี้ย่างเด้า
เยี่ยมเบิ่งไหม
ย่างเด้ากันเลยพี่น้องผม
ย่างจนแหลกแล้วว่า
ว่าสิมีอ่อมนกกินบ่ซั่นแม่บ้าน
ลองเบิ่งบาด
ไปอ่อม
คือ
อ่อมเนี่ย
ใส่ 30 กีบหา
โอ้ มันเป็นจังได๋
ก็ได้
ผมขึ้นอีกในบาดนี่
หายากอยู่
แต่ว่ารสชาติก็สิดีกว่าเก่าบาดนี่
ใส่เบิ่ง เอาบ่าวเอกเข้ามามันแม่นอยู่บ่
ย่างเด้า
อ้าว ถ่าย
30 กีบ
เจ้าของกินเจ้าของถ่ายเบิ่งกันเหรอ
ว้าว
ของแท้หรือของปลอม ดีกว่าเก่าบ่
ฮะ ผมดีผม
ใช่กว่าเก่าอยู่ คันว่าขมมันอยากเด้ คันว่าบ่ขมบ่อยากปานใด
30 กีบบวกตับ
เออ
เท็กเจอร์ที่มีความนุ่ม ความหวาน ความกรอบ ร่วมกันเลย แล้วก็เหม็นขี้เบี้ยยังไง หอมแมว มันเหม็น
คือว่าบานขม
เฮ้ย อยากไม่เนาะ เออ ให้พ่อเอาดิ ให้กินได้บ่หลายดิ ว่าพ่อหรือพ่ออยู่ไส
ผู้ขายก็ขายไปพี่น้องผม
บ่จุก็จุไป
หาก็หาเนี่ยไปขัวก็หาไปพี่น้อง บ่าวเอียติม่วนพักให้เบิ่ง
หนูมาแล้วบ่หนู
เดี๋ยวหนึ่งลาบหัว
ฮะ มีสองตัวบ่ทันได้ขัวซ้ำเดียว
ที่กินให้พักสั่งสายว่าพักที่กิน
ถือบ่วงมื้อเช้านี่
ด้อยแท้ลาบแล้วโอ้ยไปคนละที่ละแดนพักสั่งสาย
โอ้ยผู้ใดพาเฮ็ด
เอามันว่ามันพักซี่เอา ว่าพักซี่เขียนซี่ถึงเราแน่จังน้อยนะ เดี๋ยวบางมันสาได้ ด้อยแท้แล้วโอ้ยไปคนละที่ละแดนเลยจน ตาย พักสั่งสายเพิ่น
นี่หยัง
แรงไม่แรงไปอ้อยโนยิงนะมาแรง
เอาขึ้นหลายเลยหลายเลย
เห็นบ่ล่ะ
เอาก่อนเอา
ฮะ
อ้อยโนยิงนะมาแรง
อ้อยก็อ้อย
ไปสาม
ไปสาม ก็อ้ายบ่ไปนำ
ฮะ
อ้ายบ่ไปนำข่อยมองหำ
เออไปแล้วเนี่ยมันเศร้าได้อยู่
นำเบิ่งยามบ่คือเด้ออยู่กันที่หาชีวิตเป็นยิ่งงงขึ้นเนาะ
เองเด้
ก็หาบ่วงใส่กลับเล็กกลับหางไปหั่นแหล้ว หืม เสียบ่ทิ้งที่เพิ่นคนไปบ้ามี มาที่หลังบ้ามีอะไรเนี่ยไปขัวเลยดิถ้าเบิ่งเด้อ
ว่าจะออมเลือกเปรี้ยง จับมุนๆละบาดนี้เอาม่วงน้ำลง บ่ได้สองตัว หัวขาอ่อนใส่หยังนี่ใส่บักใบขามอ่อนหรือบักขาม
ถ้าขั้นส้มก็ยังขั้นมาแล้วส้มไปปิ้ง
ห่วย เออมันก็สิแซ่บคือกันแหล้วคันมันสุก แต่ว่าดิบนี่มันคืออยู่บ่รู้กินดอกหนู
ต้มแล้วไปปิ้งแซ่บ
แต่ว่าหมากินเลยดิบ คันเฮาเอาบ่ทันมันกัดกินเบิดหมาลำตัว หมานี่
พ่อมาหมดแล้วหมาไปกลัวนี่ ว่าคาบได้แล้วนี่ กลับขึ้นมาถือค้อนแล้วเรียบรอบรอบ
ครับเรียนนี้บ่ให้เฮาติ
เอาขอบคุณตัวไรทุกทรัพย์ทุกการที่ติดตามเมื่อนึงเพื่อเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเอง เดี๋ยวขอ ใจ แม่ออกบ้าเอ็ดเขียงเนี่ยบ้าเอ็ด ได้ทุกวันพลือบ่แม่นเด้ ทุกวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าบ้านโคกกลางทุกวันอังคารยามมื้อเช้าบ้านบ้ามีมันต่างๆแล้วก็มาพ้อกัน กับเขียงเนี่ยเขียงนี่ เฮาต้องพ้อกันคู่ที่วันอังคารเฮาก็ไปกิน วันอาทิตย์เฮาก็ไปกินนะพี่น้อง ก็ม่วนซื่นพ้อทีมงงทีมงานไป
ขายนี่บ่ได้ไปเด้อ ขายนี่วัน
พ้อทีมงงทีมงานไป ขอบคุณครับ ฮะ วันอังคารบ่ได้ไปบ่ ฮะ อ๋อ ครับผมพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไปอยู่บ่นี่มื้อเช้า